ยายนี่ไม่มีอะไรติดตัวมาเลยสิคะ มันจะมาเกาะพวกเรากินแน่ๆเลยค่ะคุณแม่
ถ้ามันอร่อย แกก็เอาไปให้หมามันกินเถอะ ฉันไม่กินอาหารชั้นต่ำแบบนี้หรอก
ถ้าเขาจะกินน่ะ ก็ต้องไปคุยขยะสิคะ
ใช่สิครับคุณแม่ เขาบอกผมว่าเขาทำบัญชีที่นี่
พนักงานบัญชี นี่แกเลือกแล้วเหรอปีเตอร์
พี่น้ำฝน
จริงอย่างพี่สาวแกบอก แบบนี้จะเอาอะไรกิน แล้วครอบครัวเราใครจะมาช่วยใช้หนี้
คุณแม่ครับ ลูกหมูเขาก็มีที่มีทางอยู่ต่างจังหวัด ก็พอจะมีเงินบ้างนั่นแหละครับ
ฮะให้มันจริงเหอะ
เออ แล้วเมื่อไหร่แฟนแกจะมาเนี่ย ฉันรอจนลากจะงอกอยู่แล้วนะ
โอเคครับ ยังไงเดี๋ยวผมโทรตามให้นะ เอ้า มาพอดีเลย
ปีเตอร์มาแล้ว
นี่คุณแม่ผม แล้วก็พี่น้ำฝนพี่สาวผมนะ
สวัสดีค่ะคุณแม่ สวัสดีค่ะพี่น้ำฝน
เอากองไว้ตรงนั้นแหละ
จะยืนค้ำหัวอยู่อีกนานไหมไม่มีมารยาท
ลูกหมู เดี๋ยวคุณมานั่งก่อน
แค่เวลายังรักษาไม่ได้ แล้วจะมาดูแลอะไรลูกชายฉันได้
ขอโทษด้วยนะคะ พอดีว่าหนูติดประชุมด่วนจริงๆค่ะเลยลงมาช้า
เอาละค่ะคุณแม่ เข้าเรื่องกันเลยดีกว่าค่ะ
นี่เธอ ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
27แล้วค่ะคุณแม่
ฮะอายุตั้ง27เป็นได้แค่พนักงานบัญชีกระจอกจริงๆ
เห็นด้วยค่ะคุณแม่
คุณแม่ครับ
แล้วพ่อแม่เธอทำงานอะไรมีเงินเก็บบ้างหรือเปล่า
พ่อหนูทำอาชีพเลี้ยงปลาค่ะ ส่วนแม่เป็นแม่บ้านอยู่บ้านไม่ได้ทำงานค่ะ
ฮะเลี้ยงปลาปีเตอร์ไม่ใช่ว่าแม่จะต้องไปจับปลามานั่งขายตามตลาดนัดนะ
ใช่ปีเตอร์ แบบนั้นพี่ไม่เอาด้วยหรอกนะอี
ไม่ใช่นะครับคุณแม่ พี่น้ำฝน มันไม่เป็นแบบนั้นหรอกครับ
ใช่ค่ะ ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกค่ะ
เออเห็นตาปีเตอร์บอกว่าเธอมีที่ดินอยู่ต่างจังหวัดมีอยู่กี่ไร่ล่ะ
อ๋อ ที่ดินตรงนั้นไม่ใช่ของหนูหรอกค่ะ เป็นของพ่อหนู
ของพ่อแล้วถ้าพ่อเธอไม่อยู่มันจะตกเป็นของเธอไหม
เออ หนูคงไม่เอามาเป็นของหนูแล้วค่ะ เพราะหนูตั้งใจว่า หนูจะเริ่มนับหนึ่งใหม่ไปพร้อมกับปีเตอร์ค่ะ
คุณแม่คะ อย่างนี้ก็แสดงว่ายายนี่ไม่มีอะไรติดตัวมาเลยสิคะ มันจะมาเกาะพวกเรากินแน่ๆเลยค่ะคุณแม่
พี่ฝนคะ หนูก็แค่คนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง ไม่ได้มีทรัพย์สินเงินทองอะไรมากมาย คนเรารักกันก็ต้องช่วยกันสร้างแบบนี้ล่ะค่ะ
ช่วยกันสร้างบ้าบออะไร ลูกชายฉัน ฉันเลี้ยงมาอย่างดี แกจะมาเป็นปิงเกาะลูกชายฉันกินว่างั้นเถอะ
ไม่มียางอาย
คุณแม่ใจเย็นๆสิครับ ลูกหมูเขาดูแลผมดีมาตลอดเลยนะ
เหรอปีเตอร์ ไหนแกลองพิสูจน์สิ ว่าแม่นี่จะดูแลพวกเราได้
พิสูจน์ พิสูจน์อะไรเหรอคะคุณแม่
เลี้ยงข้าวพวกฉันสักมื้อสิ แล้วฉันจะพิจารณาใหม่ ว่าเธอเหมาะกับการเป็นลูกสะใภ้ฉันหรือเปล่า
ได้สิคะ ไม่มีปัญหาเลยค่ะ
นี่มันอะไรกันเนี่ย
ข้าวกะเพราไงคะคุณแม่ ร้านโปรดหนูเลยนะคะ ราคาไม่แพงด้วย ร้านอยู่ตรงสี่แยกนี้เองค่ะ
กะเพราเนี่ยเหรอ เธอเลี้ยงฉันทั้งที เธอเลี้ยงกะเพราเนี่ยนะ
ลูกหมู ทำไมคุณถึงทำแบบนี้อ่ะ เมนูอื่นมีตั้งเยอะตั้งแยะทำไมถึงมาเลือกเมนูนี้
นี่แก แกเห็นว่าฉันกับคุณแม่เหมาะกับอาหารข้างทางแบบนี้เหรอ
แต่ว่า มันก็เป็นอาหารปกตินี่คะ ทานได้เหมือนกันค่ะ อร่อยด้วยนะคะ
ถ้ามันอร่อย แกก็เอาไปให้หมามันกินเถอะ ฉันไม่กินอาหารชั้นต่ำแบบนี้หรอก
นี่ปีเตอร์ ฉันเริ่มจะทนไม่ไหวกับแฟนของแกแล้วนะ หักหน้ากันแบบเนี้ย ฉันพี่ตบให้ก็บุญแค่ไหนแล้ว
นี่ลูกหมู ผมขอโทษนะที่ต้องพูดตรงๆ ผมคิดว่าคุณน่าจะมีฐานะมากกว่านี้ แต่นี่อะไร แค่อาหารดีๆ คุณยังไม่มีปัญญาเลี้ยงแม่กับพี่สาวผมเลย คุณนี่มัน เป็นผู้หญิงที่กระจอกที่สุด เท่าที่ผมเคยเจอมาเลย
ปีเตอร์ นี่คุณเป็นคนอย่างนี้เองเหรอ
ใช่ ผมเป็นอย่างนี้ของผมมาตั้งนานแล้ว คุณโง่เองแหละ ที่ไม่รู้
นี่ปีเตอร์ บางทีแกก็หวังสูงเกินไปนะ พวกบ้านนอก ยังไงมันก็บ้านนอกวันยังค่ำ
ไปกันเถอะตาปีเตอร์ เสียเวลากับยายคนนี้มานานแล้ว ไปหาคนที่ดีๆกว่านี้มีเยอะแยะ
ครับแม่
เออ แล้วก็ไอ้กะเพราข้างทางนี่ ถ้าแกอยากจะกิน แกก็ไปเก็บกินในถังขยะก็แล้วกัน
คุณแม่คะ แบบนี้ถ้าเขาจะกินน่ะ ก็ต้องไปคุยขยะสิคะ
เอ้าคุณลูกหมูอยู่นี่นี่เองวันหาตั้งนานแน่
ว่าไงคะคุณวัน
อ๋อวันจะมาตามคุณลูกหมูไปประชุมนะคะ เอ้าคุณจุ๋มมาทำอะไรที่นี่คะเนี่ย
อ้าว วัน
ฉันมาดูตัวแฟนลูกชายฉันน่ะ
ใครเหรอคะแฟนลูกชายคุณจุ๋ม
ก็แม่นี่ไง พนักงานบัญชี หัวหน้าคุณเหรอคุณวัน
คุณจุ๋มพูดอะไรเหรอคะวันไม่เข้าใจค่ะใครคือพนักงานบัญชีคะ
ก็นี่ไงวัน ยืนหน้าสลอนอยู่ตรงนี้ไง
ฉันว่าเธอเข้าใจอะไรผิดแล้วแหละน้ำฝน นี่คือคุณลูกหมู เจ้าของบริษัทนี้
เจ้าของบริษัท
เจ้าของบริษัท
ลูกหมู ทำไมคุณถึงบอกผมว่าเป็นพนักงานบัญชีล่ะ
แล้วฉันจำเป็นต้องบอกคุณด้วยเหรอ ทีแรกฉันก็กะจะเซอร์ไพรส์ แต่บังเอิญฉันกลับเจอเรื่องที่เซอร์ไพรส์กว่า เน่าทั้งครอบครัว แม่ก็เห็นแก่เงิน พี่สาวก็ปากน่ารังเกียจ ส่วนลูกชายก็เป็นลูกแง่ ปีเตอร์เลิกดูดนมแม่ให้ได้ก่อนเถอะ แล้วค่อยคิดจะมีแฟน ไปกันเถอะค่ะคุณวัน อย่าเสียเวลากับคนพวกนี้เลย
ค่ะคุณลูกหมู
ลูกหมูผมขอโทษอย่าเล่นกับผมเลยนะผมอยากคบกับคุณต่อก็
ลูกหมูแม่ขอโทษที่แม่เข้าใจผิด
ลุงหมูพี่ขอโทษเฮ้ยคุณแม่ ปีเตอร์เห็นไหม ฉันอดได้น้องสะใภ้เป็นเจ้าของบริษัทเลยอะ
อย่าได้มีที่ยืนขอให้คืนกลับไปคำสาปแช่งร้ายร้ายขอให้คืนสู่เธอให้ชีวิตต่ำต้มให้บาปถมตัวกายที่เธอหวังจงพังทลายเพราะน้ำลายของเธอให้ชีวิตเธอแหลกเหลวอย่าได้เจอสุขใจที่เธอเคยคิด